คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อยั่วคนดู โปรดใช้วิญญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
Gets kick. Gets kick.
กลับห้องกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนฮะ ตลา
ใช่ครับ
ดนัดที่เกาะล้านครับ ตอนนี้ฮะ ดูกันว่าจะเหลืออะไรเรากินบ้างณเวลา 19:44 น.เมื่อกี้เราไปซื้ออะไรมา
ไปซื้อปลาหมึกซาซิมิมาครับผม
เป็นกุ้งเผาอีกไหม
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
เออ
ได้อย่างนี้สิ หอยนางรมไหม
หอยนางรมซา ซิมิอ่ะ
ให้เขาดูบรรยากาศกัน ว่ามีอะไรขายบ้าง
ไหม
ครกทะเลไหมกินเล่นๆ
เออก็ได้นะ เอาไม้บุชี
ได้ครับผม
เอา8 ชิ้นแหละอ้วน
ครกทะเล กระทะเดือด
8 ชิ้น
นะครับเมนูที่สองของค่ำคืนนี้นะครับ
คืออะไรฮะ
มันคือ
ห่อหมก
ของทะ
ไม่ใช่ขนมครกทะเล
ขนมครกทะเลนะครับผม อย่างที่สองของ
มีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง
วันนี้
มีชีสข้าวโพดด้วยนะ
งั้นเอาก็ บะหมี่ปูชีสเนยแฮมชีสแล้วก็รสชีสข้าวโพด
มีไม่ครบนะคะชีสข้าวโพดหมด
มีไม่ครบ
มีปลาหมึกหนังกรอบกะเพรานมชมพูลมควันไก่กรอบลมควันแล้วก็ชีสนมค่ะ
ชีสนมนมชมพู
จะยิ้ม ถ้าไก่วันนี้
แฮมชีสมีไหม
ค่ะขนมเลยปะ
ที่เขาบอกอะมียัง
120ถ้าไก่กับถ้า
ชีสนม
มึงอย่าบอกเจ๊เจ๊งงงไม่เอาไปกินกันแล้ว
เอาชีสนมอันหนึ่งนมชมพูอันหนึ่งครับ
จะจ่ายเพื่อจะหักตังค์
แล้วก็อันนี้อย่างละอัน
นมชมพูอันนึงนะคะแล้วก็ชีสนมอันนึงแล้วก็อันนี้กับอันนี้อย่างละอันนะ
ครับผม
หั่นไหมคะ
หั่นเลยครับหั่นนะ
ผ่านครับ
ใส่ซอสอะไรดีคะพริกมะเขือเทศมายอง
เอาอะไร
เราพริก
กับ
เดี๋ยว
มาโยไหม
ได้ครับ
กับมายองเนสครับเอ้ยมันต้องมะเขือเทศกับมายองเนสดิ
ได้ เอามะเขือเทศกับมายองเนสก็ได้
เท่าไหร่ครับอันนี้
4 ชิ้นนะคะ40ค่ะ
นี่นะครับ
ขนมด้วย
ขอบคุณนะคะ
ผม
อุนจิสอดไส้กินไหม แม่ไป
ถ้ากินอุนจิสอดไส้เนี่ยเดี๋ยวกินหมึกซาชิมิไม่ลง ครับ
แม่งไปไหนวะ นู่น
นี่อย่างที่สองของวันนี้ก็คือ ไส้กรอก ครับผม เอ้ยไม่ดิ อย่างที่สามเลย พี่ขอหยิบได้แล้วไส้กรอกนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรา มาหาอย่างที่สามกินกันดีกว่า นี่ครับ reaction ไส้กรอก
เราจะลองชิมไส้กรอกนะครับ นี่น่าจะเป็น ชีสนม ชาชีสจะรักแร้ นี่น่าเป็นปลาหมึกกรอบ50 บาท ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
คุ้ม
มีอะไรอีกนมชมพู เนื้อผัดของนมชมพู
มาครับ
ครับอันนี้
เราลองชิมขนมครกทะเลกันนะครับ
ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มนะ อันนี้จะเป็นปัว มันกรอบเลย
ถึงจะเย็นแต่ก็กรอบนะครับตามที่แม่ค้าบอกเลย
ดี นี่ไม่ใส่น้ำจิ้มนะ ยอดกิน ถ้วยอะไรครับ เอารสอะไร ชีสไหม
วิงแซ่บ
มีแซ่บด้วยเหรอสไปซี่อ่ะ เอาสไปซี่ครับ
ถ้วยหนึ่งนะคะ
ครับผม
ครับผม
ยอดสองถ้วยเอาอีก ถ้วยเดียวพอนะ
เดี๋ยวเดินกลับมาก็ได้นะคะเดินดูของก่อน
นี่นะครับทุกคนอย่างที่สามของวันนี้ แมลงทอดนะครับ ส่วนอย่างที่สี่ก็น่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็รอเขาทอดอยู่นะครับก็กินดักแด้รอ
แล้วโรงเรียน สไปซี่นะคะ
ครับผม
วันนี้ย้ายไวอยู่มั้งเพราะว่าร้านบางร้านเขาย้ายกลับไปแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ นี่นะครับอย่างที่สี่
คุณฟาชีส อ๋อจะเป็นคนชิมเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
แล้ว น่าถูกใจ ชีสเด็ด ดี คุ้มค่าคุ้มราคา 40 บาทก็ได้กินของอร่อย
ไปเดินต่อไป เดี๋ยวเราก็กลับห้องกันนะครับเราก็ไปซื้อของอีกนิดหน่อยเพื่อจะ ไปสังสรรค์กันข้างบนห้องนะครับ เจอกันครับ อะไรนะป๊า ไปกับแม่โอเคได้ โอเคครับได้เวลาเปลี่ยนรถครับผม อะไรของผมเองครับ บลูฮาวาย เอาละครับถึงที่พักแล้ว ตอนมาไม่ได้ถ่ายครับของเต็มมือตอนนี้ก็ยังเต็มมืออยู่นะครับ นี่ครับก็ได้เข้าห้องพักเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะครับ คุณพ่อก็มาแล้วครับ นี่ครับเราปั่น
อ่าไปช่วยไป
โอเคครับ
ช่วยถือหน่อยไป
นี่นะครับตอนนี้
งานบรรยากาศ
น้ำทะเลปั่นป่วนนะฮะ
มีน้ำทะเลขึ้น แล้วเป็นน้ำจะว่าบ่อยๆ
ใช่ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะ
เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ กุญแจอยู่ที่ใครอยู่ที่เขาไม่ใช่
ใช่ไง
เองจะรีบเดินนำทำไมเนี่ย
ตอนแจรถตก
นี่นะครับรอเข้าห้องนะครับ รีวิวการรอเข้าห้องครับผม
เข้าห้องก็ต้องรีวิวนะฮะ เป็นเรื่อง
มืดตึ๊บขนาดนี้
พิสดารมาก
ใช่ครับผม
ใหญ่อยู่บนหรือใหญ่อยู่ล่าง
ไปแล้วครับโอ้โหโอ้ห้องมืดตึบเลย โอ้
ถอดเท้าไหน
ตกหลุมอากาศ
ถอนไงนี่
โอ้มืดตึบเลย ตื่นเต้นโอ้เกินไปแล้วโอ้ยสว่างแล้ว นะครับเอาของขึ้นไปข้างบนกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอไม่ถ่ายนะครับเพราะทางขึ้นมันทุลักทุเลมากนะครับทุกคน สักครู่ ชอบครับ นี่นะครับทุกคน แล้วก็มาถึงข้างบนแล้ว ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันครับให้คุณพ่อพูดแล้วกันนะครับสักครู่ครับ เอาเลย
สวัสดีครับ ก็นี่ เราไปซื้อของมาครบละ อันนี้นี่เลย ปลาหมึกซาซิมิ ตัวใหญ่เท่าหน้าบูชิฮะ ในราคา600 บาทดูถ่าย นี่เต็มกล่องนะฮะ600
นี่ครับ
บาท สดๆเลยฮะ ตายเมื่อกี้เลย
ใช่ดูจาก footage
แล้วนี่
ดูจากฟุตหน้าคลิปเลยนะครับผมแล้วอันนี้คือหอยมะระครับผม
หอยมะระ ไม่รู้เป็นไงแต่ซื้อมาแล้วลองดู
ใช่นะครับ250โคตรแพงเลยนะครับทุกคน
เฮ้ยแต่เนื้อมันเยอะอยู่
ใช่ใช่ใช่
ครับนะแล้วก็มีนี่ครับน้ำนางเอกปั่น
ใช่นะครับ
ครับแล้วนี่ขนมครกมีเฟรนช์ฟรายของบูชินะครับ แล้วก็มีแมลงทอดของคุณแม่
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาลองกันว่าปลาหมึกสดๆรสชาติจะเป็นยังไง
อืม
ตั้งน้ำจิ้มก่อน โอ้ย อันนี้เป็นซีฟู้ดซึ่ง ร้านปกติทั่วไปซีฟู้ดก็จะใส่น้ำส้มสายชูก็จะไม่ค่อยอร่อยไม่ใช่มะนาวแท้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยลองอันนี้เป็นโชยุ ซึ่งใส่มาเต็มแล้วจะลมแรงมากตอนนี้
ใช่ครับผม
แล้วนี่ฮะ วาซาบิ
วาซาบ
ป๊าเป็นคนเปิดเองนะครับ ในค่ำคืนนี้ ว่า ปลาหมึก
เนี่ยนะครับพระเอกของเราปลาหมึก
มันจะสดแค่ไหน ซึ่งมันสดอยู่แล้วล่ะก็เห็นมันยังเป็นอยู่ตอนซื้อมานะฮะ
ใช่มันยังดิ้นอยู่เลยครับ
เขาบอกว่า แต่ปัญหาคือตัวมันใหญ่ เราไม่รู้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะเหนียวไหม จิ้มวาซาบิเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ ตามด้วยโชยุ
โชยุ
ปังเข้าไป
เป็นไงครับ
ไม่เหนียวนะ
ก็ตามที่เขาบอกนะครับ
ดี โหดีเลย อันนี้เป็นน่าจะเป็นส่วน คางมัน
อืม
นี่นะฮะ ก็จิ้มวาซาบิเข้าไปอย่างนี้ฟับ ที่บ้านคนกินวาซาบิเก่งกันอยู่แล้วนะฮะ
ครับทุกคนครับ
ตามด้วยโชยุเหมือนเดิมฟับ ดี
ทุกอย่างดีหมดครับ
ต่อไป หอยมะระ
หอยมะระ
อันนี้ไม่เคยกินไม่มั่นใจด้วย
ไม่เคยเห็นด้วยนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
ลอง
ไม่เคยกินไม่เคยเห็น
เฮ้ย
เป็นไงครับ
นี่ก็ปลาหมึกอีก ลองซีฟู้ด ซีฟู้ดใช้ได้นะ แต่ก็มัน ซีฟู้ดที่ทำจาก
ส้มสายชู
ส้มสายชูผสมมะนาวแต่เขาก็ผสมมะนาว โอเคดี รสชาติดี อันนี้เราจะทำวาซาบครับวาซาบคืออะไร
วาซาบิครับผม
วาซาบิ จิ้มด้วย จิ้ม ไว้กูครับ ลองกันได้เกาะล้านไม่ไกลแล้วก็ราคาของในเกาะล้านไม่แพงด้วย ราคาปกติทั่วไปเลย นี่ป้าอยากลองชิมนี้ไม่ได้ชิมเลย
นะครับ
ขนมครกสิครับ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปครับ
ขนมค รกทะเลนะครับใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเข้าไปนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนะฮะ
งบ
ฟังเสียง มันกรอบอยู่ เหนียว
เหนียวใช่ไหม
ไม่เหนียว ต้มยำเลยแบบ ไม่รู้เดี๋ยวเขาชอบอ่ะเด้งดิ อ่ะอย่าลืมมาเที่ยวเกาะล้านกันเยอะนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้กรุงเทพเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง ต่อเรือถ้าสปีดโบ๊ทก็ประมาณ10 กว่านาทีถึงแต่ถ้าเป็นเรือที่เรานั่งมาเมื่อเช้าก็จะ35 นาที
35
นะครับเรือออก ทุก2 ชั่วโมงเท่าที่จำได้นะครับ มาก็ที่พักก็มีหลายราคาตั้งแต่900ใช่ไหม
ใช่ครับ
จนถึง 3,000 4,000 หมื่นก็มี นะแต่วันนี้เราพักกันที่บ้านริมน้ำก็ราคา วันนี้วันอาทิตย์ราคาอยู่ที่ 2,000 เพราะว่าเป็นหลังที่อยู่ด้านหลังแต่ว่ามองเห็นทะเล นะ แต่ต้องขึ้นมาข้างบนมีชั้น2เนี่ยมี สนามหญ้าไว้ให้กินข้าว สังสรรค์ได้ สำหรับใครว่างก็มากันได้นะครับที่เกาะล้าน แล้วเจอกัน